สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ คุณได้เด็กถือถ้วยกลับหัว เขาได้ The Moon กลับหัวนะคะ วันนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ผิดหวังบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีปัญหาการน้อยใจกันบ้าง แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ แฟนได้ The Moon กลับหัว แปลว่าสถานการณ์โดยรวมดีขึ้น ปัญหาผ่านพ้นไปนะคะ ความชัดเจนมีมากขึ้น มีพลังงาน deception แล้วก็ take action ถ้าเคยมีเรื่องผิดใจกันมาก่อน หรือว่าอะไรที่ปกปิดกันเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ที่จะสารภาพผิด หรือว่าเปิดเผยสิ่งที่ปิดบังนะคะก็จะสามารถตกลงกันได้ค่ะ คนโสดสนิทวันนี้ยังไม่แนะนำให้สละโสดค่ะ เพราะว่าตัวเราก็ยังไม่ได้พร้อมนะคะ ที่จะมอบความรักให้กับใคร อาจจะมีปัญหาส่วนตัวอยู่ แล้วก็คนที่จะเข้ามาเนี่ยยังมีพลังงาน deception ก็คือว่ายังมีอะไรที่ปิดบังเราอยู่นะคะ รอเจอคนที่ดีกว่านี้ดีกว่านะ